สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ เรามาทำการย้ายบ้านนะครับ วันที่ 16 เมษายน 2559 นะครับ มากันทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้อง ด้วยนะครับ ดูสภาพเราย้ายค่อนข้างจะเยอะมาก และตอนนี้ ก็ ประมาณ 95% แล้วนะครับ มาดูสภาพ ของ การย้ายบ้าน เราจะเคลียร์ของนะครับ เพื่อที่จะปล่อยให้คนอื่นเขาเช่านะครับ วันนี้ รูปรับปริญญาของ ผมเอง ยังไม่มีเวลาเอาออกเลย ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ส่วนของห้องที่2นะครับ บริเวณด้านหน้า
ขอบคุณหลายๆเด้อ
บริเวณ หน้าตลาด บรรยากาศการค้าคึกคักมากเลยครับวันนี้ บริเวณฟุตบาทด้านหน้านะครับ อันนี้ป้ายลำพายปารีสแล้ว นี่ก็ มาดูว่าคุณแม่ทำอะไรอยู่นะครับ จบวิดีโอแค่นี้